กลับมาสู่ห้องเรียนเซียนจ๋อครับในสาระภูมิศาสตร์ครับภูมิประเทศในข้อใดที่แสดงถึงการกัดเซาะเข็ม1ทับถมเข็ม2ของการกระทำบนผิวโลกอ่ะโอเค ตัวเราบนผิวโลกมันมีหลายอย่างมากมันมีธารน้ำไหลธารน้ำแข็งใช่ไหม น้ำใต้ดินคลื่นลมพวกนี้เนี่ยเป็นตัวกระทำธรรมชาติที่ทำให้ผิวเปลือกโลกเนี่ยกัดเซาะแล้วก็ทับถมกัดเซาะคือการลดระดับทับถมคือการเพิ่มระดับใช่ไหมแต่จริงกระบวนการที่จะหยุดก็ต่อเมื่อโลกมันเรียบเป็นผืนเดียวกันซึ่งไม่มีวันที่จะเกิดวันนั้นนะเพราะมันยังมีแมกมาคอยดันขึ้นดันลงอีกคราวนี้มาไล่กันนะฮะเริ่มเลยสะพานหินธรรมชาติมันคือหน้าผาริมทะเลและเกิดคลื่นกัดเซาะจนกลายเป็นสะพานและอนาคตตรงนี้ก็ถล่มได้นะเหลือแค่เกาะนี้เกาะเดียวกลายเป็นเกาะหินโด่งหรือเกาะหินชะลูดข้อนี้ข้อหนึ่งต้องตอบก่อนว่าเป็นการกัดเซาะโอเคไหมชายฝั่งฟยอร์ดก็เป็นการกัดเซาะเหมือนกันเพราะมันคือชายฝั่งที่มันอยู่ตรงเขตหนาวซึ่งมันเกิดจากธารน้ำแข็งกัดเซาะครูดไถนะฮะอันข้อหนึ่งกัดเซาะต้องคู่ห้ามตอบเพราะโจทย์บอกว่าต้องกัดเซาะหนึ่งแล้วก็ทับถมอีกหนึ่งเห็นไหมตัดทิ้งต่อมาดูซิหุบเขาตัวยูชุบเคยได้ยินเขาหุบเขาตัว V ไหมมันมีตัว U กับตัว V ต่างกันนะถ้าตัว V เนี่ยก็จะเกิดจากน้ำไหลเป็นธารน้ำไหลก็คือน้ำธรรมดาเลยน้ำไหลเขตร้อนมันก็จะซ้อภูเขาเป็นตัว V แต่ถ้าเป็นน้ำแข็งจะเป็นตัว U เพราะว่าน้ำแข็งไม่เหมือนน้ำไหลน้ำแข็งมันเป็นของแข็งนั้นมันจะมีอำนาจในการขัดสีฉวีวรรณทะลุทะลวงภูเขาจนแตกละเอียดเลยนะเป็นตัว U เลยนะไม่เป็นตัว V ถ้าตัว V คือน้ำแต่ถ้าตัว U คือน้ำแข็งก็เป็นการกัดเซาะเหมือนกันตัดทิ้งกัดเซาะโขดหินรูปเห็ดมันคืออย่างนี้มักพบเขตทะเลทรายเกิดจากลมเอาทรายมาครูดสุดท้ายหินก็ค่อยๆส่วนนี้ค่อยๆไปไงโดนครูดจนหายไปสุดท้ายหินก็เลยกลายเป็นรูปนี้เห็นไหมตรงนี้มันเว้าไปหมดเลยเว้าไปหมดเลยเห็นไหมเดิมมันเป็นหินแบบนี้ไงทั้งส่วนนี้มันหายไปหมดเลยไหมกลายเป็นหินเหมือนลูกเห็บเลย ซึ่งเกิดจากลมมากัดเซาะก็ตัดทิ้งอีกเหมือนกันนะเพราะว่าเขาขอกัดเซาะหนึ่งทับถมหนึ่งตัดทิ้งต่อมาเป็นครูตัดสามเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมชะวากทะเลเนี่ยชะวากทะเลคือปากแม่น้ำปกติปากแม่น้ำก็จะมีดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำใช่ไหมอันนี้ซึ่งแม่น้ำนะก็จะมีดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพราะว่าเวลาน้ำมาเอาเดลต้าเอาดินตะกอนมาด้วยใช่ไหมดินตะกอนก็มาถมอยู่ตรงปากแม่น้ำซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกว่าเดลต้าหรือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแต่ แม่น้ำบางที่บนโลกเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เขาเกิดตรงที่มันมีการเลื่อนตัวของเปลือกโลกแล้วเปลือกโลกตรงปากแม่น้ำค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆทำให้ปากแม่น้ำเป็นแบบนี้ อ๋อเห็นไหมคือนี่คือน้ำไหลออกมาแต่ตรงนี้ไม่มีพื้นดินเห็นไหมตรงนี้กลายเป็นทะเลตรงนี้กลายเป็นทะเลน้ำก็จะลึกมากน้ำก็จะลึกมากชวะทะเลอารมณ์คือปากแม่น้ำที่มันฉีกกว้างนะครับน้ำลึกมากซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นที่จอดเรือได้เป็นที่จอดเรือได้เพราะว่าลานน้ำค่อนข้างลึกแต่เจ้าชวะทะเลมันไม่ได้เกิดจากตัวกระทำธรรมชาติที่ผิวโลกไงมันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากแมกมานั้นตัดทิ้งเลยเพราะนี่คือการผันแปรภายในเปลือกโลกนะครับแคนยอนเกิดจากน้ำกัดเซาะอันนี้ก็กัดเซาะเหมือนกันลองดูต่อก็ตัดทิ้งแล้วนะเหลือ4กับ5ครับมาเกาะตะปูนี่ไงเกาะตะปูตะกี้ไงที่เพิ่งพูดไปว่าสะพานหินธรรมชาติรูปนี้เห็นไหมตอนหลังไอ้ส่วนเนี้ยมันก็พังลงไปเหลือกลายเป็นเกาะเกาะนี้ทิ้งไว้เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าเกาะหินโด่งหรือเกาะหินชะลูดก็เกิดจากการกัดเซาะเหมือนกันเดลต้าพูดไปตะกี้นี่ไงเกิดจากดินตะกอนเป็นไงฮะมาทับถมอ้าวเจอคำตอบแล้วข้อนี้ตอบข้อที่4นั่นเองนี่มาดูข้อที่5ก่อนข้อที่5เนี่ยกุมภลักษ์คืออะไรกุมภลักษ์คือหลุมรูปหม้อกุมภลักษ์แปลว่าหม้อมันคือ pothole ภาษาอังกฤษเรียกว่า pothole ก็คือรูหม้อมันมักจะเจอตรงลานน้ำตกครับเวลา น้ำตกมาไหลบนลานหินน้ำตกใช่ไหมก็จะมีก้อนหินก้อนเล็กๆประมาณนี้มันกลิ้งกระดอนมาตึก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 พอมันกลิ้งปุ๊บมันก็กระแทกพื้นหินกลายเป็นหลุมแล้วก็หินก้อนต่อมาก็กระแทกต่อไหลมากระแทกต่อก็เป็นหลุมหลุมเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพอหลุมเริ่มใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยไอหินก้อนต่อมาที่มันมาอยู่ในหลุมเนี่ยมันไม่ไปต่อนะเพราะหลุมมันใหญ่มากอันหินก้อนต่อมามันลงมาในหลุมนี้ปุ๊บมันไม่ไปต่อแต่มันก็จะหมุนคลูดถูไถอยู่ในหลุมทำให้หลุมเนี่ยค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนเป็นหลุมหม้อใหญ่ แล้วใหญ่มากเลยนะใหญ่มากบางหลุมก็ใหญ่คนสามารถลงไปอยู่ได้ด้วยนี่อันนี้เขาเรียกว่ากุมภลักษ์เป็นการกัดเซาะนะครับส่วนแพะเมืองผีคือเสาดิน เสาดินคือเดิมตรงนี้เป็นพื้นดินเดิมตรงนี้เป็นพื้นดินนี่แล้วต่อมาฝนก็ตกฝนก็ตกหรือน้ำก็ไหลใช่ไหมพอฝนตกน้ำไหลปุ๊บเนี่ยมันก็เซาะเซาะและไอ้ดินตรงที่ไม่แข็งแรงมันก็ไหลไปกับน้ำพอมันไหลไปกับน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นพื้นดินแบบนี้สมมติตรงนี้แข็งแรงนะ ไหลเซาะใช่ไหมกลายเป็นแบบนี้เลยชึบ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  เป็นเสาดินเป็นแท่งๆคือเดิมเนี่ยพื้นดินเนี่ยสูงระดับนี้แต่ดินตอนเนี้ยดินตรงเนี้ยมันหายไปหมดเลยเพราะว่าโดนน้ำกัดเซาะหมดเนี่ยดินตรงเนี้ยเห็นไหมมันหายหมดเลยมันกัดเซาะหมดเหลือเฉพาะโซนดินที่ยังแข็งแรงอยู่เหลือเฉพาะโซนดินที่ยังแข็งแรงอยู่ก็คือที่มันเป็นแท่งๆเนี้ยนี่คือดินที่ยังแข็งแรงไม่ไปไหน อันนี้ก็เรียกว่าเสาดินแล้วที่นี่เรียกแพะเมืองผีเพราะมันมีตำนานเขาตำนานว่าเคยเอาแพะเดินเข้ามาในโซนนี้เป็นเสาหินไงแล้วก็เสาดินเสาหินปรากฏว่าแพะหายไปหาไม่เจออะไรก็จะเป็นตำนานเรื่องเล่าอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับอันนี้คือแพะเมืองผีก็เกิดจากการกัดเซาะเหมือนกันก็ต้องตัดทิ้งเพราะเป็นการกัดทั้งคู่ข้อนี้ตอบข้อที่4ครับผม